อันนี้ว่าเอาออกไปจากนอกจากกายนิดหนึ่งซะก่อน นิวรณธรรมนี้ หมายความว่าธรรมเป็นเครื่องขวางกั้น เป็นกำแพงใหญ่กำแพงมหึมาที่จะ ข้ามบ่ได้ที่จะม่นบ่ได้ต่ำมาแล้วหมดเท่านั้น เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ ต่ำเลยนั่นได้บ่เนี่ย ม้างกำแพง คือกำหนดหูมันมีอย่าง นิวรณธรรม หนึ่งกามฉันทะ ตัวนี้แหละ <coughs> ลังเทื่อครูบาอาจารย์ก็อธิบายคำว่ากามฉันทะ ความพอใจในกาม ให้คิดเบิ่งให้มันดี โดยมากไป อธิบาย คำว่ากามฉันทะเนี่ยเป็นธรรม ธรรมเครื่องขวางกั้น ไปหมายเอาธรรมภายนอกระหว่างเรียกว่า ความฮักใคร่พอใจในกาม กามนั้นหมายถึงว่าของภายนอกแล้วโดยมากไปอธิบายภายนอก แต่เราต้องเข้าใจว่า ความพอใจรักใคร่ในกาม คำว่ากามนี่หมายถึงของภายใน เกี่ยวกับกรรมฐานนี่หมายถึงของภายในนี่ก่อน แม้ภายในมันอย่างอารมณ์ที่มันเกิด อารมณ์นี่โอ้ยจังซี่กับใครนะแม่นั่นนี่นี่อันนี้เราเป็นตัวกามละ จังซี่กับใครแด่นี่ สบายนี่หันใจก็สมมติเบื้องพองหนอยุ่มหนอก็โอ้เห็นอยู่ปั๊บปั๊บอยู่ พอเจ้าว่าเจ้าเห็นอยู่ปั๊บปั๊บเจ้าก็พอใจอยากให้มันเห็นอยู่แนวนั้น ในนึงมันพอบ่เห็นแล้วหน่อยมันเปลี่ยนไปแนวใหม่โอ้ย ไม่หยังบัดมันเปลี่ยนไปแนวใหม่เจ้าสิเกิดอย่างอีก กามฉันทะมันเกิดแล้วมันพอใจแล้ว เปลี่ยนปั๊บพยาปาทะ พยาบาทแล้วโอ้ย ห้ามเอ้ยเมื่อกี้นี่คือคักเทนะเพราะว่า อ้าวด่าแหละ ให้แหละมันบอกคือเก่า คันว่าพื้นสมมติเจ้าย่างเจ้านั่ง เจ้านั่งก็เบิ้งพองหนอยุบหนอพองหนอยุบเห็นอยู่นั่นนี่ก็ใครนะแม่ เพราะว่าใครนะแม่ตัวนั้นแหละเป็นตัวกามฉันทะ เจ้าพอใจแล้วเมื่อเจ้าพอใจหัน เดินต่อไปบ่ได้แล้วฆ่าล่ะ พอเจ้าว่าใครนะแม่เจ้าโลบ่เบิ้งพองต่อยุบต่อล่ะเจ้าไปเบิ้งว่าตัวมันใครมันโอ้ยนั่นนี่ก็ใครนะแม่สบายนี่เบิ้งเห็นปั๊บปั๊บ พอตัวเบิ้งเห็นปั๊บปั๊บมันสิเสียหายแล้ว มันออกไปละมันบ่เห็นแล้วบัด มันสิเปลี่ยนไปแนวใหม่แล้วเจ้าพยายามให้มันคือเก่าบัดนี่นี่นี่ อันนี้แหละว่ามันขวางกั้น ความเจริญสิบ่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกให้ไปดีใจน้ำมัน คันมันดีได้มันดีมันทันก็บ่ได้ให้ดีใจน้ำมัน บ่ได้บทภาษาเว้ากรรมฐานนะบัดนี้ มันบ่ได้มันบ่ทันก็บ่ได้ให้เสียใจน้ำมัน บ่ให้ดีใจบ่ให้เสียใจดีก็บ่ให้ดีใจนำ เสียก็บ่ให้เสียใจนำ เป็นหยังอย่างบ่ให้ดีบ่ให้เสียเสียก็บ่ให้เสียดีก็บ่ให้ดี บ่เอาทั้งสองอย่าง เพราะถ้ายังไปดีใจนะมันนี่ยังไปเสียใจนะมันนี่บ่ได้หยัง พระเจ้าว่ากำหนดฮู้ คำว่าดีก็กำหนดว่าดีเนาะดีเนาะแล้วก็ทิ้ง คำมันบ่ดีก็บ่ดีเนาะบ่ดีเนาะเรียกว่าเฮาบ่พอใจก็บ่พอใจ คันเฮายังไปเอาตัวนึงตัวใดอยู่เลยบ่ได้จักอัน เพราะว่าเฮาบ่เอาได้เท่าใดแห้งได้ นี่ ให้เฮาเข้าใจไว้นะในสกลเว้าธรรมะ เว้าธรรมะพากันปฏิบัติ ดีก็บ่เอาให้ก็บ่เอากำหนดฮู้ละยา ทิม เฮาเอาเลยบ่ได้จักอย่าง เพราะเพิ่นว่าให้เฮาปฏิบัติปฏิบัติเพื่อฮู้ เพื่อละเพื่อทิม บ่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาได้ปฏิบัติเพื่อทิมเพื่อฮู้ซื่อๆฮู้แล้วเฮ็ดไหนฮู้แล้วก็ทิม บ่ได้เอาอีกความฮู้นั่นก็ดี ฮู้แล้วก็แล้วไป ถ้าเฮาบ่แล้วเด้ บ่แล้วเจ้าก็ฆ่าแล้วบัดคันเจ้าบ่แล้วเจ้าว่าฮู้โอ้ยนั่นนี่ก็คักแม่โอ้ยนั่นนี่ก็จบ เจ้าก็เลยคาอยู่ในคักในจบนั่นเลยบ่ได้ทางไป มาแล้วก็ มองเท่งอยู่หั่นแล้วบัดนี้ เมื่อมองเท่งอยู่คันมันอยู่ซ้ำนั้นคันบ่มันจมลงได้บัด มันละจมลงจมลงละ เพราะฉะนั้นเอา นิวรณธรรมตัวที่สองนะ ตัวหนึ่งกามฉันทะตัวที่สองพยาปาทะพยาบาท ตัวที่สามแหละ โอ้นี่ก็ยุ่งยากอุกอัง ที่นมิทะเกิดขึ้นเงานอนระบาดนี่อุกอังสังขยาไปแล้วเอ้ย มุดมัดเลยเงานอนซ้ำ เซ่อซึมบ่ถึงกับเงาก็ซึม ใจบ่ป่องบ่ปลอดโปร่งใจบ่ผ่องใส ใจเซ่อเซ่อซึมซึม นี่มันขวางกันทั้งหมดซุมนี่ บัดนี้เมื่อมันเซ่อเซ่อซึมซึมเรามักซี่ซี่ละบัดนี้ละวุดละวัดอีกละได้บัดนี้ ใจฟุ้งซ่านคึดหันคึดนี่ตำหันตำนี่คึดแล้วบ่เป็นเอาบ่เป็นอันเป็นแนว ตำใส่หันตำใส่นี่ ธรรมะตัวนี้พยศ ธรรมะเล่นต่ำนั่นเล่นต่ำนี่เล่นพุ่นเล่นพี่หากบอกว่าเป็นอันเป็นแนวจังหัน ยุ่งบักนี่แห้งยุ่งโอ้ย อุกอ่างนั่งก็บ่เป็นแต่นั่งลุกลุกก็บ่เป็น นั่นย่างก็ย่างก็เท่าใดก็ยังบ่ครับปีนหน้าปีนหลังไปมาตามต่อล้มตายลงหัน ใครเดี๋ยวสร้างความลงหน่อยนึง สวด เอาปีนไปปีนมา ความคิด บ้านนี้ก็สงสัยแล้วบ้าน ตัวสุดท้ายก็เอาส่งสมบัติมันแม่นบ่ปฏิบัติ ครูบาอาจารย์มันมาคิดตัวกันซื่อๆบ่ ให้ปฏิบัตินี่นะ ให้ปฏิบัติเพราะว่าให้ทิมนี่นะ เราพี่บ้านะมาครูบาอาจารย์มันขุดขี้ตัวกันวะเฮาผู้เฒ่ามันยังอยากได้ ผู้ข้าไปปฏิบัติกรรมฐาน เนี่ยพ่อเราด่าอยู่เวียงจันทน์ เอาเจ้ามัวมองงมเจ้าสิเอาอย่างได้เจ้ามัวมองแต่อยากได้มันสิได้ตายอย่าง มรหกแล้วนะ เพิ่นว่าโตโลภะ เฮาอยากได้มันเป็นโตโลภะโตกามฉันทะมันขวางกั้นเจ้าอยากตายแล้วเจ้าสิไปได้บ่ ว่าฟังไปฟังมาก็ ทีแรกมันก็ยังเที่ยงอยู่ดอกว่า เดี๋ยวแต่คันบ่อยากได้ไปสิ ด้นด้านมาฮอดเวียงจันทน์ มาเวียงจันทน์มาถึกหน้าเสือกหน้าเสือซ้ำไปปฏิบัติกรรมฐาน ได้ย้อนว่าชีวิตมันยังบ่ทันหมดไป มันรอดพ้น ป้า มันว่าบ่ให้อยากได้มันก็สิแม่นบ่ว่าแล้วเฮายังเถียงอยู่เถียงนั่นใจ บ่ได้ เฮาก็สงสัยละบัดนี้พี่สังมันมีเมื่อล่ะเฮา บัดนี้เมื่อมันสงสัยมันมีอันใดก็แม่นบ่อันนี้ก็แม่นบ่แล้วเฮาก็เต็กเขาล่ะ จังซี่มันแม่นบ่มันก็ มาให้กัน เฮ็ดซื่อๆนี่มันสิแม่นบ่เฮ็ดมันก็ต้องอยากได้ดาวะ เฮ็ดบ่จักค่ำจัก มืดบ่จักค่ำจักคืนเอาอยู่หั่น เดินจงกรมนี่ก็โอ้ย ลางเทื่อก็ จนลักเงานอนเดินอยู่กรมก็เซสู้เซสวาบไปซ้ำลางเทื่อ เป็นอย่างคม คำว่าอยากได้ งานไหน แต่เฮาหักบ่ฮู้ อันนี้เราธรรมารมณ์ เป็นธรรมารมณ์ทางมืด เงานอนก็เป็นธรรมารมณ์คือกัน ใจให้ละวุธละวัดก็เป็นธรรมารมณ์คือกัน เฮาดีอกดีใจเฮาปฏิบัติแนวมื้อนี้ใครแม่นี่ย่างก็ปั๊มปั๊บไป เห็นตีนคู่บ้านคู่บ้านใครแด่จังซี่ก็ดี นี่ตัวใครแด่นั่นล่ะ ผิดละหาใครแด่ เป็นหยังจังผิด เพราะว่าเจ้าติดอารมณ์ละติดอารมณ์ว่ามันไข้แดนนั่นล่ะ มันคาแล้วเนี่ยคำว่าไข้แดนแล้วโอ้ยชอบใจละบัดจากมันเป็นนั่นนี่เด้ปับปับอยู่ เลยบ่แม่นซ้ำ แนวใดก็ตามพระเจ้าว่าหาหู้แล้วให้ทิ่มมัน ใครก็เอาเบิ้งให้มันเห็นนี่อันเบิ้งตัวนี้ก็ให้มันเห็นตัวนี้เบิ้งตัวนี้ให้มันเห็นตัวนี้ บ่คันเฮาว่าใครได้ละมันเริ่มจะยินดีละ มันเริ่มจะเสียละ นี่ให้เฮาใส่ใจไว้นะนี้ มันเริ่มเสีย มันสิเสียละเจ้าว่าใครแล้วเจ้าก็เพิ่นไปละบาด เพิ่นแล้วลืมละบาด ลืมเบิ้งละ ลืมเบิ้งเท้าขวาเท้าซ้ายขวาย่างนอซ้ายย่างนอลืมแล้ว เทื่อใจก็เพิ่นไปแล้วอ้อตาก็เพลิดเปิดเผยไปแล้วบาดเบิ้งผู้นั้นเบิ้งผู้นี้ ในคำพลอยเอ้ยเจ้าจะเสือมัวเบิ้งพะโลพะเล่บ่แม่นเด้อ เจ้านั้นตาเบิดหลาย ให้ตาต่ำๆ อันนี้เราก็เป็นธรรมารมณ์ บัดนี้ธรรมารมณ์อันทั่วๆไปความคิดนั่นคิดนี่ ความรู้สึกอยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่อยากลุกอยากไปอันนี้ก็เป็นตัวธรรมารมณ์ มันเกิดขึ้น เพราะมันเกิดขึ้นแล้วเราตั้งใจ กำหนดรู้ บ่ให้เราตามมันไปว่าจังสั้นดีว่าจังซี่ดีนี่ก็เป็นธรรมารมณ์ มันเกิดขึ้นมาทางใจความคิดไป แต่ว่าเพิ่นสิชอบเว้าเอา นิวรณธรรมนี่ล่ะมาเป็นธรรมารมณ์ไว้ เพราะธรรมารมณ์ตัวนี้มันสิขวางกั้น มากมาย วันนี้ตัวธรรมารมณ์อื่นๆเด้ ตัวนิวรณธรรมทั้งตัวอัน สังวรณธรรม สังวรได้นะสังวรระวัง ประธานทั้งสี่ ระวังบ่ให้บาปเกิดขึ้นนี่ระวังบ่ให้บาปเกิดขึ้นสุมนี้ก็เป็นธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นในใจ พยายามสร้างขึ้นอันนี้สร้างให้เกิดสร้างให้เกิดความระมัดระวัง ระวัง อินทรีย์ทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็เป็นธรรมะต้องธรรมะต้องคุ้มครองต้องระมัดระวัง มันเป็นหน้าที่ของมันมันก็เกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเฮาบ่จับไว้บ่ระมัดระวังตามนั้น มันก็ผิดไป เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการ แนะนำการให้ธรรมะ เกี่ยวกับกรรมฐาน บ่หนีไปจากกรรมฐานสี่ข้อ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเราตั้งใจใส่กายปฏิบัติกายเบิ่งกายซ้อมคันว่าภาษาผมแล้วว่า ซ้อมเบิ่งจอบเบิ่งซ้อมเบิ่งไผซ้อมเบิ่งกายเฮา ซ้อมเบิ่งใจเฮา บ่ให้มันไปผู้หนึ่งผู้เดียวมัน บ่ให้มันไปพะโวพะเวให้ใจเฮาคุ้มไป แม้แต่เฮาย่างบอกว่าคันเฮาย่างกันเอาใจใส่กับตีน เอากรรมฐานใส่ตีนหั่นยามเฮาย่าง ยามเฮานั่งเอากรรมฐานใส่ กายเฮาทั้งหมดมันนั่งกันอยู่นี้ เบิ่งตั้งแต่หัวลงไปฮอดก้นเบิ่ง ส่วนล่างมันคุดคู่เข้าไปโอ้คือกันกับเงาไม้ตอไม้ของมกอยู่ แล้วบัดนี้พอเบิ่งตัวเฮาแล้วโอ้เฮาเบิ่งเข้าไป มันมีหยังมันติ่งเอาเบิ่งบอนมันติ่งแล้วบัดนี้ เบิ่งบอนมันติ่ง คันเฮาบ่เบิ่งบ่มันติ่งมันบ่ได้ใจมันบ่อยู่ บัดนี้มันบ่มันบ่ติ่งเฮาก็ย้ายเสียละบัดนี้ มันเบิ่งบ่มันติ่งมันก็บ่อยู่เด้มันก็น้อยมันต้องย้ายต้องเปลี่ยนต้องแปลง ปรับปรุงกายปรับปรุงใจ ปรับปรุงใจใส่กับกาย ให้ใจมันอยู่กับกายซะหน่อยมันดักหนีออกจากกายไปซะ อันนี้แหละได้เฮาทั้งหลายคิดอ่าน ในการประพฤติการปฏิบัติ เป็นของเฮ็ดง่ายๆเป็นของเว้าได้ง่ายๆแต่บัดปฏิบัติเอาจริงเอาจังมันบ่ง่ายซะเด้บัดนี้ มันบ่ง่ายซะเด้ แต่ว่าคันเฮารู้จักนโยบาย ของการปฏิบัตินโยบายที่จะ คุมใจอยู่ เฮาจะเอานโยบายแนวใด มันต้องอาศัยความเพียร ต้องอาศัยความเพียรอาศัยความอด ความเพียรความอดค่อยอดค่อยเพียร ค่อยเฮ็ดค่อยทำค่อยระมัดค่อยระวัง ตั้งอกตั้งใจ บัดนี้คันว่าให้แบบง่ายๆที่ผมว่าโอ๊ยเฮ็ดอันใดก็ใส่ใจอันนั้นละ เจ้าสิเฮ็ดอันใดก็ใส่ใจอันนั้น บ่แม่นเจ้าอยากติงก็เจ้าบ่ใส่ใจในการติง เจ้าติงก็ลาบก็รีบไปมันก็เลยใส่งานบ่ได้มันบ่เป็นกรรมฐาน เฮาปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติ เฮาพอบ่เบิ่งควบคุมธรรมชาติเบิ่ง มันอยากติ่งให้มันติ่งไปผู้เดียวมัน นี่เราว่าขาดละขาดตั้งสติ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเฮาเราบ่มีซะ เฮาเลยให้มันติ่งไปได้ซื่อนี่กายอันนี้เป็นส่วนกาย มันติ่งไปเฮาบ่เอาใจใส่มัน ก็จะว่าให้ตั้งใจเรากายานุปัสสนา ตามเบิ่ง อนุแปลว่าตาม กายา กายาก็ตามเบิ่งกาย ให้มันเห็นกาย ตามเมืองกายก็ให้มันเห็นกาย ส่วนใด มันสิติงส่วนใดมันสิเคลื่อนส่วนใดมันสิลุกสินั่ง ให้เฮาเบิ่งให้เฮาสอน เพราะฉะนั้นคันเฮามาฟังแนวนี้ ปรับทำความเข้าใจได้แล้ว สิเฮ็ดกรรมฐานสิบ่แม่นของยาก บ่ได้เว้าในเรื่องหลักวิชาแนวอื่น เว้าวิชาง่ายๆบ่ต้องได้ไปคิดไปค้นไปคว้าหยังยาก เอาเฮ็ดเฮา ภาษาพื้นบ้านเว้ากันง่ายๆตั้งใจเฮ็ดอันใดตั้งใจอันนั้น เจ้าสิลุกก็ตั้งใจสักคนจังลุก เจ้าสิย่างก็ตั้งใจสักคนจังย่าง คันเจ้าบ่ตั้งใจเฮ็ดก็บ่เป็นกรรมฐาน ก็เลยบ่ฮู้บ่เข้าใจจักเทื่อ เฮ็ดอยู่เท่าใดก็ตามบ่เข้าใจ คันเฮ็ดไหนก็มีแต่อยากได้ก็บ่แม่นอีหล่ามันบ่เข้าใจ ให้เฮ็ด มันสิได้ด้วยความอยากได้ก็บ่แม่น มันได้ด้วยการกระทำพระพุทธเจ้า ด้วยการกระทำ เรียกว่าหลักของกรรมพระพุทธเจ้าเว้าถึงหลักของกรรม เฮาสิได้ย้อนความคิดก็บ่ได้ เฮาจะได้ย้อนความเว้าก็บ่ได้ ได้ย้อนการกระทำ แล้วเอาใจใส่ต่อการกระทำนั้นเอาใจไปสิ่งไปซ้อมในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำนั้น จะเห็นชัดเห็นแจ้ง ต้องการให้มันเห็นชัดเห็นแจ้งมันจะเห็นชัดเห็นแจ้งเมื่อ เฮาเอาใจใส่ใจสิ่งใจซ้อมใจเบิ่งปฏิบัติไปนำ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ไทเฮาทั้งหลาย ได้พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ว่านี้เฮาอยู่ในใสเฮาเฮ็ดอันใดเฮาก็เฮ็ด คอยระมัดระวังคอยใส่ความเพียรความพยายาม ในการลุกการนั่งบ่ได้ปฏิบัตินำแนวอื่นปฏิบัติแต่อยู่ในกระโตเฮานี่ล่ะ รวมความละสองอันวันนี้กายกับใจเท่านั้น กายกับใจมันรู้ว่าร่วมกันเข้าง่ายๆธรรมะพระพุทธเจ้าเพิ่นเทศไว้ 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 พระธรรมขันธ์นี่อยู่ในใจอยู่ในกายเฮาทั้งหมด สั่งหอมเขาได้เป็นกายเฮา บัดนี้กายเฮานี่เอามีหยังบัดนี้ หลักปฏิบัติของกรรมฐานว่า ขันธ์ห้า เป็นรูปธรรมกับนามธรรม รูปธรรมหนึ่งขันธ์ ขันธรรมเรียกว่า นามธรรมขันธ์สี่รูปธรรมขันธ์หนึ่ง รูปอันหนึ่ง ร่างกายทั้งหมดเป็นรูปตัวเวทนากับ มองแต่ ชื่อมันจะซื้อ ตัวสัญญาก็ซื้อมันจะซื้อตัวสังขารก็ซื้อมันจะซื้อตัววิญญาณก็ซื้อมันจะซื้อ บ่เห็นโต เห็นโตแต่รูปธรรม เพราะฉะนั้น การปฏิบัติจึงว่าเฮาบ่ได้เอานอกไก่ไป บ่ได้ไปหาคือเอาอารมณ์อื่นบ่ได้ไปหาสร้างอารมณ์อื่นเอาอารมณ์ที่มันเกิดมันมีอันนี้เรียกว่าอารมณ์ภายใน บ่คือเขา เฮ็ดสมถะต้องสร้างรูปนั่นขึ้นเอาพระพุทธรูปมาตั้งนั่งเพ่งพระพุทธรูปเอา เฮ็ดมันได้ง่ายอยู่แต่ว่ามันเพไว บัดนี้การเฮาเฮ็ดวิปัสสนากรรมฐานเฮาแบบเฮาเฮ็ดนี่ล่ะสมถะเจือด้วยวิปัสสนาเฮ็ด ประพฤติปฏิบัติ ในการ ยืนเดินนั่งนอน บัดนี้อิริยาบถย่อย โนคู่เหยียดเคลื่อนไหวก้มเงย กระพริบตาอ้าปากพวกนี้ก็ต้องตั้งใจ ใส่คู่อันซ้อมเบิ่งคู่อัน ให้มันเห็นชัดเห็นแจ้งได้เท่าใดแห่งดี บางเทื่ออิริยาบถย่อยมันบ่ทันได้เอาให้มันได้อิริยาบถใหญ่ซะก่อนก็ดี ให้มันได้อิริยาบถใหญ่ๆมันซะก่อน มันยังคอยเฮ็ดคอยเป็นคอยไป ฝึกหัดดัดแปลงในการประพฤติการปฏิบัติ บังคับข่มเหงควบคุมตัวเอง บ่แม่นครูบาอาจารย์ไปบังคับข่มเหงควบคุมผู้ใดๆ ครูบาอาจารย์นี่เพียงแต่บอกให้แต่สิบอกวิธีการบอกแนวเฮ็ดแนวจัดแนวทำหรือว่ากับมันเกิดความคิด ผิดแผกแตกต่างขึ้นมาอะไรเอามาถามครูบาอาจารย์เนี่ยเราเพิ่นว่าอารมณ์ เกิดอารมณ์มันขัดข้องทางใจ ก็เอาก็ไปถามครูบาอาจารย์แก้ไขในใดปรับปรุงในใด เพราะฉะนั้นการที่ให้อารมณ์กรรมฐาน ในมื้อนี้ผมก็เลยว่าเสียงมันก็ใกล้สิหมด เว้าไปหลายเสียงมันก็ค่อย เมื่อมันบ่อยากชัดอยากแจ้ง ก็จะให้เอาคุณแดงเว้าต่ออีกสักหน่อย พอสมควร จึงขอให้ทุกท่าน ฟังมาแล้วก็นำโน้มนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ได้บรรลุมรรคผล ทุกตนทุกคนเทอญ